สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทำชาบูชาบูนะคะชาบูชาบูหมูไว้ทานที่บ้านนะคะ มีนี่นะคะหมูสดแล้วก็ผักสดๆเลยนะคะกับน้ำจิ้ม2แบบค่ะวิธีทำไม่ยากค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะก็เริ่มด้วยงานะคะใช้งาขาวนะคะ คั่วแล้วก็มาบดนะคะ ก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะ ตามด้วยมายองเนสนะคะ4ช้อนโต๊ะเหมือนกัน กะเอานะคะ สูตรนี้สูตรเดียวกันกับน้ำสลัดงานะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล2โต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นนะคะอันนี้ ถ้าใช้ของไทยก็ ใส่น้อยลงหน่อยนะคะเพราะว่าของเขาฉุน น้ำส้มสายชูญี่ปุ่นนะคะก็1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงาก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ก็คนเขาหน่อย สุดท้ายนะคะก็จะใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่น ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นใส่ไป1ช้อนโต๊ะ โอ้ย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  นี่นะคะคนให้เข้ากัน ได้แล้วน้ำจิ้มงานะคะชาบูชาบูหรือ จะไปราดกับสลัดก็ได้ก็เป็นสลัดงาน้ำข้นค่ะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำตัวต่อไปกัน ค่ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งนะคะเรียกว่าน้ำจิ้มปงสึนะคะอันนี้แหม่มก็ใส่น้ำมะนาวไปแล้วนะคะ พอดีทำแบบแช่แข็งเก็บไว้ แล้วก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นหรือว่าที่คนไทยชอบเรียกว่าคิโคเมนนะคะคิโคเมนเนี่ย มันเป็นชื่อบริษัทนะคะโชยุแปลว่าซีอิ๊วนะคะ ก็ละลายเขาไว้หน่อย ค่อยๆละลายก่อน เอาให้รสออกเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวเค็ม แล้วก็หวานนิดหน่อย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะคนจนกว่าละลายนะคะ แค่ก็น้ำซุปชาบูชาบูก็ทำมาจากนี่นะคะ ปลาแห้งคาซึโอะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำมาจากสาหร่ายคอมบุนะคะ แต่ว่ามันไม่มีตัวอย่างนะคะ ที่ว่าเป็นใบสีเขียวๆยาวๆแห้งๆอะนะคะ ตัวอย่างอยู่ในคลิปไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะใช้ปลาคาซึโอะกับสาหร่ายคอมบุใช่ไหมคะ ต้มด้วยกันจนกว่าจะได้ความหวานเสร็จปุ๊บก็ซ้อนเขาออกเอาแต่น้ำซุปใสๆมาทำชาบูชาบู เขาเรียกว่า น้ำซุปดาชินะคะ น้ำซุปดาชิเนี่ยในอาหารญี่ปุ่นเนี่ยใช้ได้หลายอย่างเลย ก็เลยมาเป็นกล่องนี้ กล่องนี้ก็คือน้ำซุปดาชิที่สกัดแล้วนะ ก็สกัดมาจากนี่แหละไอปลาคาซึโอะกับสาหร่ายคอมบุนะคะ ก็จะมาเป็นซองๆแบบนี้ค่ะ แหม่มก็ใช้แบบนี้นะคะ ทำทาน2คนใช่ไหมคะ ก็ใส่ซองเดียวก็พอ มาดูในส่วนของผักนะคะ ผักที่จะแนะนำนะคะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็จะใช้ผักนี้นะคะ มิซึนะนะคะ มิซึนะ แล้วก็โฮเรงโซนะคะ แล้วก็โคมาซึนะอีก1ตัวนะคะ เห็ด แต่ถ้าอยู่ที่ไทยเพื่อนอยู่ที่ไทยก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ที่ไทยก็มีเรียกผักขม หรือผักกวางตุ้งก็ได้นะคะ กวางตุ้งนะ แล้วก็เห็ดตามชอบนะคะ ค่ะ ก็ลืมบอกไปนะ ผักใส่ต้นหอมด้วย ใส่ต้นหอมด้วยก็น้ำซุปจะหวานขึ้น เวลาหั่นผักทุกอย่างเนี่ย ไม่ใช่ว่าหั่นสั้นๆแบบนี้นะ หั่นให้ยาวหน่อย จะได้คีบอะสะดวกนะ หั่นให้ยาวหน่อย ส่วนหมูนะคะ หมู เห็นไหมเขาจะเขียนว่าชาบูชาบูนะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นส่วนโรสนะคะ ก็ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ย บิ๊กซีโลตัสอะไรเนี่ย ถ้าสั่งให้เขาสไลด์ให้บางๆ ก็ เขาก็สไลด์ได้นะคะ ก็ไปบอกเขาเอาบางๆ ค่ะเนี่ย นะ แหม่มก็ซื้อแบบลดราคามาเห็นไหม ลดครั้งที่2แล้วมั้ง ราคาจริงมันประมาณ405 เยนใช่ป่ะ แต่แหม่มไปซื้อในราคา 202 เยน ไปตอนห้างใกล้ปิดอะค่ะ ก็จะได้ราคาถูก แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาจัดใส่จานนะ แล้วก็ม้วนเป็นดอกกุหลาบสักหน่อย มันก็ดูน่าทานดีค่ะ แล้วก็ เรามาจัดจานตรงกลางก็ทำเป็นกุหลาบสักหน่อยนะคะ ก็จะดูน่าทานดี เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วเนื้อ แล้วก็ได้ผัก นี่ค่ะ น้ำจิ้ม2อย่าง เห็นไหม ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ชาบูชาบูนะคะ แบบง่ายๆไว้ทานที่บ้านนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วย ลองไปทำดูกันนะคะ ก็เวลาทานแบบชาบูชาบูนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แป๊บนึงเขาก็จะสุกแล้ว แล้วก็มาจิ้มกับ น้ำจิ้มนะคะ ค่ะ เรียบร้อย